เด้อเด้อเด้อ พี่น้องเอ้ยไผว่ามาอีสานแหลกสิจงแหนเบิ่งไปเบิ่งมาเสียงพิณเสียงแคนยังสั่นโยกโยกมันสิไปแหลกเอาจังไดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่คืออีกหนึ่งศิลปะภาคพื้นอีสานบ้านเรา ที่ชื่อว่าหมอลำซิ่งหมอลำยาว เอกลักษณ์มีตั้งแต่งานยนต์หรือบรรพบุรุษมา ลูกหลานนำมาโซ่ในพื้นที่ฝากตอนอีแม่ทั้งบรรดุอุดร ให้มวนซื่นกันหัวหน้าเด้ออีแม่เด้อ เอามาแล้วลูกหลานโตเกียวมิวสิกมาแล้วมาเอาในลูกไปใหม่มาเอาในไปมาเป็นลูกในบ้านไปบ่อนในสวนเนี่ยเด้ออีแม่จ๋า ลูกหลานพ่อลูกหลานลำ เอาหาพวกกันแล้วได้อแม่เรื่องหมอแค้นฝ่ายยิ่งเรื่องหมอแค้นฝ่ายใต้ เจ้าใส่กันเด้อ เอา
ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานเสียงพิณเสียงแคนเสียงแคนยังบ่สิ้นเสียงพิณยังบ่ลาเอกลักษณ์อลัมมีแท้ในสารทีมงานโตเกียวมิวสิกฝากต้อน พี่น้องทางบ้านดุงเป็นลำผู้ไทยซะแล้วพี่น้อง โอ้ย น้อ ละทางผู้ฟังเอ้ย แฟนเอ๋ยหันมาฟังเจ้าทางพี่หมอลำนี้สิได้กล่าวผู้บ่าวสาวดอกสำน้อยมาฟังไว้เสียโอ ลำละพา แฟนเอ๋ยคำของคนมันคนเกี่ยวบ่ฟังทางเลี้ยวมีหลายแบบเกิดเป็นคนขาดแบ่ง แค่น้อยสิคอยทนนับตั้งแต่เริ่มต้นนั้นจนเที่ยวดอกอาลำจากปะกำหรือบินจังคอยเป็นดอกแนวนี้ได้หลายปีบ่ทันดูหมูเป็นเดิมแต่เริ่มโตเป็นน้ำคนที่พ่อผู้คือมีโซมาทวง บ่ละทา เขา โอเดจักยังกระดอบ่พอแต่ผู้มาลวงหรือว่าดวงบ่ทันมีจังแลนี้บ่ทันคนคนใดเดสิมาอยู่คอยสู้ให้ลมฟังเหลือพักหลังเพียงเป็นนองใจไฟหลดไหลลงผู้เรือนหนังโป่งโป่งอยู่นำตรงดอกนำสวนว่าลำเอานวลดอกเสียงใสหรือว่าใดจังดังได้สาดก้อนไปทางสา ทั้งทางที่คนทองหรือเปิดไปซื้อของถวายให้ใส่ วัดว่าบ่นอเจ้าเอ๋ย เป็นคนเป็นดังก็อยากดังกับเขาหน่อย
เล็กขายหน่อย
เอามาขายหน้าเวทีเพราะได้เงินส่งงวดรถ
แม่นยังอีกบ่นี่แต่ละมือแต่ละเว้นมือขาย
เอาอันนี้มาขายแล้วเนาะ
มาขายอย่างลามือนี่มันพอกินพออยากกินเงินขายรถอันแต่ละมือมือละ250 บาทอะไร
250มันก็บ่พอซื้อขี่ม้ากินกับบ่กิน
สิขายอย่างกับบอกมากเฝ้าเฝ้าเฝ้านี้เฝ้าไปรับไร
ขายสากกระเบียร์เย็นเรียโลบอสซื้อซอยนะครับ
มีอย่างนี้ละมือนี่สิอุดหนุนใช่ไหมจะเมนูสองเมนู
มี ปลาหมึกไม่ละ5 บาท
คือขายถือแท้
อันไม่5 บาท
เดี๋ยวไม่มาหาบาทแล้วก็ไม่อยู่ตี
ไม่5 บาทแต่ว่าปลาหมึก20
เอ้า มึงคือว่าไม่5 บาทเพราะมันไม่นึง5 บาทก็ยังตี
บ่ไม่5 บาทไม่5 บาทนี่แม้แต่ว่าปลาหมึก20 5 บาทเอาวะนี่
อันเอากูก็ได้อันไม่บันนี้
ถ้าจะไปเสียแบบพีกี้ซูไปเสียมคนกิน
เอ้ย ขายหน้าขายหลังโอ้ยมีอย่างอื่นบ่
มีอยู่ครับ
มีอย่างกันบันนี้
อันนี้ว่าเป็นบักม่วงมั่นได้นี่
บักม่วงหยังนี่บักม่วงหยัง
บักม่วงข่อย
นี่บักม่วงสมบอกกูว่ากินมันกินสม
บักม่วงสมว่ามีแต่บักม่วงแรก
ปวดบักอันนี้
ว่าเอาบ่
มีเมนูอื่นบ่อันจะมาบักม่วงบักมันก็มี
อันแต่ว่าได้ว่าที่จะสิบอกว่าช่วงนี้จะออกงานหลายต้องดูแลสุขภาพเจ้าของจักหน่อยอย่าปล่อยเจ้าของแห่งเหี่ยวซุก
เออดีละ ดีดีดีอยากบำรุงพอดี
ต้องกินเครื่องบำรุงร่างกายสิ เอาพี่น้องไป ล่ำสิ่งครูหน่อยจบไปแล้ววันนี้มาเบิ่งล่ำสิ่งผู้เฒ่าใช่ครับ ฟังทั้งพี่ฟังหมอลำไส้เป็นหมอลำพิเศษหน่อยลูกหัวขุด ฟังในยิ่งนี่เป็นหมอลำจุดนี้ พอกระตา สะออนทาบาดบอดมันครับผู้ยิ่งอย่างเอ้ย แค่สะออนก็ทาบาดบอดก็คือสีรองเท้าไม่ใช่จุดนี้นี่แหละ ไม่ก็ต้องเปิดสีแสบตา นี่แล้วก็ว่าล่ำชิงมันต้องมีบากมีชกมีฟอดมีเกี่ยว
คนน่ะคนน่ะ เบิ่งไปเบิ่งมาสุดแล้วก็คือดอกตีนเป็ดอยู่คู่
มันมาเป็นดอกตีนเป็ด
ดอกอีหยัง
ดอกบัน นี่แหละพี่น้องคนมาในคนอีสานอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนดินอ่อนซ่อนหญ้าอ่อนซ่อนหมูอ่อนซ่อนหมาอ่อนซ่อนคนป่าคนหมีทะเล โอ้ย
มาเป็นเสื้อผ้ากางเกงในเลยน้องคนที่จัง
เอาผมลงต่ำๆระวังที่ได้กินปลาร้าแม่สิริพรเด้อ
เฮ้ย เสี่ยวเป็นตาญาติเด็กหน่อย
เอาส่วนใหญ่เขาบอกว่าไฟยิ่งหรือไฟใช่เป็นไฟสนะ
เฮ็ดหลายกว่านี้บ่ได้เดี๋ยวผู้ที่จังสิใจแตก
ตานี่สุวาทาเขย่าโลกี
คุณจูนคุณจูน คุณจูนตอนเจ้าอันสมัยคือจังอันสุดเจ้าคือจังแม่กับคุณหัวกระสุนเลย
โอ้ยสงสัยน้ำปลาร้าซีพ่อนสิแพ้น้ำปลาร้าคุณจุนนี่อยู่ดอกคิดว่า
โอ้ย มาเป็นเสื้อผ้ากางเกงในเลยน้องคุณที่จัง
เอากลุ่มลงต่ำๆระวังสิได้กินปลาร้าแม่สิริพรเด้อ
เฮ้ย เสี่ยวเป็นตาญาติเด็กหน่อย
เอาส่วนใหญ่เขาบอกว่าไฟยิ่งหรือไฟใช่จะเป็นไฟสนะ
เฮ็ดหลายกว่านี้บ่ได้เดี๋ยวผู้ที่จังสิใจแตก
ตานี่สุวาทาเขย่าโลกี
แอร์โฮสเตสอุดรธานีมาแล้วจ้า
ฉันภูมิใจพอใจละได้เป็นกระเทยไผสิบอกยอเย้ยกระซางเดี๋ยวกระซางไว้ป้าคนเรือนใจยางสวยแบบอ่อนอ่อนบ
เคยสนนำคนนินทาก็สนดอกเด้อค่ะ
แม่ค่ะ ไผ่สิเบาเพื่อไผ่สิมากระตางต่อหาฉันบอสนใจเป็นกระเทยแล้วมันผิดมองไหนเป็นกระเทยแล้วมันผิดมองไหนไผ่หลับบ่ได้กระต่ายโลดเลือดสูงโลกนี้ต้องหาสีสันพันมามีมูฉันละก็ล็อกมาดูบ้านไหนบ่มีกระเทยถือว่าเฉยเฉยบ่ทันหมู่อย่าทิ้งบอกแม่แพ้พันเพื่อสาวทั้งนั้นละแต่จู ดนตรีหมอลำบงดูขนาดหัวหน้าวงแต่ยังเป็นกระเทยแม่อีเมจ้า
ฉันภูมิใจพอฉันเป็นกระเทยไผ่สิเมาเยาะเย้ยกระตางเลยจะไม่ป้าหมดเริดใจยากสวยแอบอ่อนบอกเคยสนนำคนนินทาก็สนดอกเด้อค่ะ
ไผ่สิเบาคือไผ่สิมากระตางต่อหาฉันบ่สนใจเป็นกระเทยแล้วมันผิดมองไหนเป็นกระเทยแล้วมันผิดมองไหนไผ่หลับบ่ได้กระต่ายโลดเลือดสูงโลกนี้ต้องหาสีสันพันมามีมูฉันแล้วก็ลองมาดูบ้านไหนบ่มีกระเทยถือว่าเฉยเฉยบ่ทันหมู่อย่าทิ้งบอกแม่แพ้พันเพื่อสาวทั้งนั้นแล้วแต่อยู่ ดนตรีหมอลำบงดูขนาดหัวหน้าวงแต่ยังเป็นกระเทยแม่อีเมจ้า
เป็นกระเทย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 เยยกระตามกระตามไม่มั่นใจ มองไก่ควร ฟังความสดใสไม่ออกมา
แม่ค่ะน้องเสียค่ะ